ใหม่พุ่นน่ะ
แม่นจ้ะฮอดศรีเชียงใหม่
เอ้าปู่ได้ไปอยู่บ่
ไปลืมชื่อ
โอ้ลืมชื่อ
มันชื่อจังได๋น้ออาตมาว่า
โยมแดงไม่แดงนะ
ลืม
เออชื่อง่าย
ลืมชื่อเบิด
ๆเอายกไปเบิดเลย เออ
นั่นบักนัด
อันนี้
บักนัดร้าน
อืม
ฮอดผู้หลายผู้มาสัน
จ้ะเห็นหน้าเป็นจังไดพองพันบ่ หน้าตาอาตมาเนาะ
ค่ะ
ว่าหันประจำพรรษาอยู่พิษณุโลกจ้ะ อยู่อำเภอน้ำปาง ออกพรรษาแล้วอาตมาก็ไปสวรรคโลกจ้ะ
อืม
ทางสุโขทัยจ้ะขึ้นทุ่งเฉลียมเขาอำเภอเถินไปทางเหนือจ้ะ อยู่ใน2-3 เดือนกลับลงภาคใต้หาดใหญ่มันจ้ะ ได้ไปก็ไป
ว่ามันเป็นการเป็นงานนี่นี่ว่ามันมีงานว่ามันปู่มาพี่บ่ว่า
อันนี้
ที่แรกว่าเป็นปูอยู่อันอิหยังก่อน
กูชินะเจาะ
บ่แม่นอยู่
พรเพิ่นเว้าไอ้
อยู่ไสก่อนที่เขาจะไปกัน
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
จ้า
ค่ะบัดนี้ก็เลยพากันไปพุ่นน่ะไปเซกา
ชินอะไรพุ่นน่ะเพิ่นบอก
ใจลูกสาวพาไปทั้งพุ่น
ค่ะ
บัดนี้วัดกลับมาพี่อีกจ้ะ
ก็มาบ่อยู่บ่เศร้าดอกภูมิให้ไปไปเก็บภูมิทำภูมิสั่งแล้วก็กลับมาจ้ะอาจารย์มีอาจารย์มีเป็นหยังเหมือนสิว่าสิให้ไปส่งบ่ผีว่ามวยไปส่งแล้วรถไฟก็บ่มีหั่นดอกมาว่า
ไปส่งบ่ว่าติ
ผู้รวยซื้อเพิ่นห้อยพระบาทแล้วมาประกาศเพิ่น
ค่ะ
ค่ะสิบอกเลขแคนๆขออนุญาตบาดค่ำจะปูสิบอกเลขแคนๆอยู่นี่จักงวดก็ค่ะปู
เขาพรรษาจ้ะ
โอ้
โอสาธุ
จ้ะเขาพรรษา
ให้ได้วิตศีลได้ปู่เอ้ยมี
อันนี้ว่านี่พากันไปซื้อ
ค่ะ
เพิ่นบอกอาตมา4ตัว
เออ
6 3 5 3เด้อจ้ะบอก4ตัว
บอกสี่
บาดเขาเจ้ามาถามเบิ่ง
6 3 5 3
แม่เพิ่นว่า
ถึกสี่ตัวเฮงสิได้หลายแล้วปู่
เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็อวยหลังขึ้นเพิ่นยิ่งระวังเด้อเพิ่นอวยหลังขึ้นน่ะ3 5 3นอ
อืม
เลข2ตัวเก่าๆเด้อจ้ะ
สองตัวเก้าเก้า
จ้า
อืม
ค่ะถึงไหนแล้วคะคุณพ่อ
ไปหาซื้อสิสลากไว้เด้อ
เลขสี่ตัวแฮงสิได้หลายแล้วปู่ขอแต่ว่ามาตรงๆเด้อปู่เด้อ
อาตมาก็คือ บางเทียบอกมัน6ตัวเพิ่นเด้อจ้ะคือเบิดสุดตัวหากบ่มีโยม โทรศัพท์ก็บ่มีหยังสิไปหาโยมโอ้ยเขาจะเอาอยู่บ่
คือมาทุกข์มายากค่ะแค่ปูเอ้ย
เอาซ่อนตัว บ้านเฮาบ้านนี้รอบสุดท้ายเลยเด้อซุเฮาเด้อ
ค่ะ
รอบสุดท้ายเลยโยมเอ้ย
จ้ะจ้ะจ้ะโอเค
รอบสุดท้ายเลยจ้ะรอบสุดท้าย
เดี๋ยวนี้นะผู้นี้12 ล้าน
บ้านเหล่าโพสีโรงเรียนบ้านเหล่าโพสีแล้วถึงโรงเรียนบ้านเหล่าโพสีแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา
12 ล้าน
มา
เอ้ยสาธุ
สิบ่ได้อยู่ฮอดบ้านแล้วเด้ปู
นั่งพ่อหลวงปู่ล่ะบายบายเลยจ้ะธกส
โอ้ย
ได้แล้วว่า
อันก็ผู้นั้นทำมาจอก
คัน
เขียนแล้วบ่เลข
นำกันมาอยู่ปานนั้นเนาะ
แต่มาจะเขียน
ค่ะนี่ละอันแปลกใจแม่ FC พรพารวยแต่ปู่เสีย FC ก็เสียแม่เอ้ย FC ก็เสีย
คันหาปู่ FC ก็หลายเด้แม่นบ่ที่พร
เบิ่ง
นี่แหละเพิ่นบอกจังซี่ล่ะจ้ะ
เออ
บอกจังซี่ล่ะผู้หญิงจะทำผู้เจ้านี่
จ้ะสาธุ
โอ้ย53เท่าแล้วมันว่าบ่ละอวยหลังเด้อบ่ละอวยหลังกึบเลย
อวยหลังคือบ่35
53ตัวเฮาก็สิเป็นคนแน่นอนอาตมาเป็นอันนี้บ่น้องก็เป็นอันนั้นซอยอาตมาแน่แหมคือซอยอาตมาอาตมาบ่กล้าเว้าถึงไว้เด้
แช่น้ำอาบแช่หยังคือว่าเฮา
ข้างในผมไปจ้ะ
เออ
ให้
ถูกต้องค่ะค่ะถูกต้อง
ให้ตัวเว้ยให้คือหยังติ
เออ
เพิ่นบ่ด่าคือเฮาเพิ่นด่านิ่มเลยเด้จ้ะมันแสบหัวใจมาจ้ะ
ค่ะ
อันนี้มีเลขสองตัวก็อาตมาบอกเลขว่าหั่นว่าลูกว่าหลานมันสิสลาดเนาะ
จ้ะ
นี่จ้ะ
แม่นอยู่ได้ซื้อน้ำปูอยู่เนี่ยซื้อน้ำ
ผู้สลาด
ก็ยังบ่ถืออีกที
บ่ถือ
อีหลาถาม
ตรงๆเลยมึงในคลิป
แปดทั้งหน้าบ่ก็เลยเลียบางหน้ามัน
อืม
โอ้ยสลาดปะเนาะ
ค่ะ
เกิด
กับ11นั่นแหละซื้อน่ะ
อันหนึ่งหนึ่งนั่น
เอาตัวนี้นะคะไปแช่น้ำอาบค่ะ
มาที่นี่ถ้าเป็นจังสี่เด้อถ้าเป็นจังสี่จำไว้เด้อถ้าเป็นจังสี่เด้อนี่เด้อเด้อเป็นจังสี่เด้อ
จ้ะ
โอ้
เพราะว่าที่นี่
แสดงว่าบุญฮอดกันบุญฮอดกัน
บ้านของจักเด้เรื่องหมอเขาถูกจักแต่ว่าผมจักอาตมาอยู่แล้วก็จะประเสริฐอาตมามาแล้ว
จ้ะ
มีแต่พญานาคงูใหญ่อาตมาที่อยู่ไหนมาเด้ ถ้าฟังมึง
ก็ไม่ใส่ค่ะ
จ้ะ
อันนี้เลขมาจากธรรมเจริญ
ค่ะแม่นค่ะ
หมองที่อาตมาอยู่กุศลายเพิ่นว่าให้ว่าอันผู้สาวเด้
เออ
เขาเจ้าเครียดเขาเจ้าว่าเครียดแม่นคือถามว่าจอบก็ให้ว่าถามว่าจอบเขาเจ้าว่าให้ทำมาเหงียนผู้ใดว่าถามมาจอบให้แห้งแรกมาเลยเด้แม่นครับอีหลีอาตมาบอกแค่ว่าโอ้ถามมาจอบว่าทำมาเหงียนมาเหงียนผีบอกอาตมา
อืมทำมาเงียน
แม่น
บ่ได้ว่าทำ
โอ้ย
เออ
พระน้องพระนุ่งเจ้านี่เหรียญไปฮอดที่ไปแล้ว
เออ
อามาเว้าน้ำแมบแมบแมบอยู่หั่นถ้าบ่ซ่าว่าโอ้ยเหรียญพุ่นเหรียญพุ่นมันมีหยาให้กินเลยแหมโอ้ยกูก็สิไปอยู่บ่กูก็หัวใจกูก็คือกันอยู่เนื้อหนังคือกันเขาเจ้ามาเอาอาตมาเมื่อหลายเทื่อเขาเมื่อหมดแหมเมื่อบ่ได้แหมออกมาโดนแล้วเขาเมื่อแหมบ่ว่าเถียงกันอยู่ตรงผู้รวยบ่ได้จ้ะ
อืมผู้รวยอันละเขาลงคลิปว่าผู้รวยผู้รวยนี่มันผู้รวยอยู่ทั้งใดเว้ากันอยู่
นารายณ์โอ้ห้อยพระพุทธเจ้าห้อยบ้าอย่าง2 เมตร 50อาตมาเอาเขาหน้ามาบูชาเพิ่น
เออ
ก็จะได้ไปอันคุณแม่มาขาวนามาขาวหมาป่าคุณอำนาจป่าคุณอำนาจป่ามาห้องอาตมาเรื่องกุฏิอาตมาก็ไม่ทราบที่ไปดอกไปยังเขาขวดให้เบิ่งเลยเขาติดเครื่องหมาเคลียร์นี่ไหมห้อยหมานี่เล็บโอ้ยอาตมาว่านี่ล่ะจะไปซื้อกันสิจุลุดจะได้กับจุลุด สิใส่ตัวนี้ก็ใส่เลยเด้อนี่เด้อเด้อ ใกล้ๆกันแม่นบ่
รูดไปติจ้า
แม่นบ่
จ้า
นี่แม่นี่แม่เฮ็ดให้เลยเด้อจ้ะเพิ่นบอกมาจังซี่ พวกเจ้าสิเป็นอันนี้อันนั้นบ่ทันอันนี้นี่นี่นี่
อันนี้นะยังคืออยู่ได้เดียว
นี่ บ่ต้องคิดเงียบมันเลย
เอาตรงๆเนี่ยครูเอ้ยฝึกนาหลาย
นี่นะ363หมดจ้ะ
เออเพิ่นรูดให้รูดแบบนั้น เออให้เฮาดอกฝึก
เพิ่นสามารถเห็นมาจังซี่
จ้า
เห็นมาจังซี่
เออเออ
ถือว่าเขาเจ้าปะปิดเฮาไว้ซื่ออาตมาเขาสิซื้อขึ้นหลักสิบก็363
ตัวละท้ายมันสิบ่ไปขึ้น4ซะบ่
353คือกัน36
อยู่ทางนั้นมันจะขึ้นตัวนี้ล่ะจ้ะ
ตัวกลาง
ตัวหลักสิบแม่นถ้าพวกเจ้าสนใจก็แล้วแต่สิเฮ็ด เด็กสิมันจะ20 บาท 30 บาทเนาะ
ตัวนี้
ใส่อันนี้อันนั้นเบิ่งได้จ้ะ
เอาทุนก่อนงวดนี้นะ
เด้อ
จ้า
353กับ363ไปซะสั้นแล้ว
เออ
เนาะ
ซื้อสองตัวนำ
เลขสองตัวเลข
แต่ว่าภาษีสลากให้อาตมาได้เก้าเก้ามันสิเฮี้ยงกันมันทำออก88
เอาอันนั้นปูอันที่ว่าอันไปยืนเมืองอันนั้นลอตเตอรี่ละใบใดติ่งขนาดอันใดสนะปูอันที่ปูเอาให้หั่นน่ะก็ให้ลูกให้หลานไปเบิ่งได้เป็นหยังเฮ็ดเบิ่งได้เป็นหยัง
มันบ่เห็นตัวแม่นี่บ่มีคันมีโอ้คักเด้อแม่เด้อ
อันที่ว่าปูลงที่ว่าโอ้ยย่างไปเมืองอันใบลอตเตอรี่ใบใดติ่งหั่นน่ะเอารถปูว่าหั่นน่ะ
อัน ไม่แง่แง่นั่นน่ะ
อันตัวก็อยากเมืองอยากเอาไปเฮ็ดเมืองมันเป็นจังไดอยากได้
ไม่ แง่ ครับไม่ผูกไม่ผูกแขนคนตายนี่แม่มามัดสามปอ
เออ
อาตมาฤาษีอยู่อำเภอเถินบอกอาตมา
อันปูเฮ็ดขออันนั้นก็ไปห้อยบูชาอยู่บ่เซาปูเฮ็ดขออันขอน่ะ
ขอ
ก็ไปห้อย
บ้าน
บูชา
เจ้าก็ได้
บ่ได้ไปทิ่มเด้ปูห้อยอยู่หัวบ่นอนหั่นล่ะก็ยังขอหยังก็ยังบ่ได้อยู่
ได้
อยากได้อยากได้
เจ้า เจ้าบ่เป็น
ทำหาคอกปูอยู่
เบิ่งพิจารณาได้จ้ะ
ห้อยห้อย
มันเป็นหยังคือทุกข์มันเป็นหยังคือลำบากเท่าไหร่มึงจักปีอะไรล่ะ
อัน
โอ้ยนี่ละคักเมื่อเท่านี้
ห้า
12 ล้านนะเรา
พศ11นะคะพศ11
จนสิว่าบ่มีหมองอยู่แล้วว่าซั่นเถอะบ่จนสิว่าล่ะว่าบอกมันร้อนๆซะ
บ่ต้องโลด
สาธุ
กูพ่อปูนมีแล้วหั่นถ้าน้ำบ่ท่วมหลังกูบ่ด่ากูเลยเด้อมาทำหน่อยเด้อ
สา
โอ้ยบ่ดีใจเลยเนาะ
น้ำท่วมหลังอีดีหน่อย
มันได้เฮ็ดได้สร้างก็สิบ่ได้หนีไปทางอื่นละปู่ก็สิ
น้ำปูอยู่
นำปู่อยู่นี่ละ
เออ
เป็นลูกศิษย์ลูกหาก็ไปใส่ก็ไปนำนะ
แม่นได้เฮ็ดได้สร้างเนาะ
อยากไปกินกับอยากไปกินกับบักฮุ้งทั้งบ่แม่นตำฮุ้งตำบักทอดกับปิ้งปลาทูปลาทูตัวไหนบ่เอาเด้เอาตัวยังไง
เออ ไปโลดปูปลาใหญ่ก็มีอยู่ โอ้ขันมื้อหน้าเนาะขันแม่นได้ปลาเนาะสิใส่แช่เย็นมา
ค่ะ ค่ะ มาโลดแม่ค่ะ มาโลดเพิ่นท่านได้ไปง่ายดอกเพิ่นใส่รวยกับหม่องเพิ่นค่อยสิย้ายหม่อง
มันก็บ่ไกลปานใด
สิเที่ยวมาปานยังน่ะเจ๊ก่อนเอ้ยแบบนี้น่ะ
ค่ะ
มันก็บ่ไกลเด้บัดนี้มัน
ค่ะฮู้จักทางแล้วได้รับมานี่แล้ว
บ้านบ้าน บ้านแม่ก็
เป็นผู้ขับรถก็ได้เบิ่ง
เอาจังซี่อาตมาว่า
หน่อยขนาดว่าอยู่
ผู้ชายดิ
คนมีอยู่กุชินารายยังสิไปเนาะแม่นบ่แม่แดงก็คือว่า
ขับรถ
ศรัทธาเต็มร้อยเนาะแม่ แดงเนาะ งวดนี้แหละสิได้เต็มร้อยค่ะ
บ่แนวเฮาเว้าง่ายก็บ่ผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
อยากปั่นเลขให้เบิ่ง ให้เลขให้มันชัดเจน เพราะว่าอาตมาต้มเทียนมาคักแล้ว
ค่ะ
กามื้อใดล่ะปู่สิปั่นนี่ เอา
งวดมันสิเนี่ย คนมีคาถาเนาะ
จ้า
มีคาถา
คือเอามื้อสิออกคุณบ่
จะแม่น
จังคัก
บ่อยากเว้าหลาย
แล้วแต่พระเจ้าว่า มื้อเลขสิออกเด้อ
เอาจังซั่นบ่สิ
คือเลขสิออกมื้ออื่นพากันมาเด้อ ที่มานี่ซื่อๆ มาดิบๆ ซื่อๆ นี่
โอ้ย
มาบ่เป็นจังซี่ก็สิมี
เอาก่อนเลขออก สมมุติว่ามื้ออื่นเลขออก มื้อนี้จังสิมาปั่นจังซี่นะแม่ มื้อแลงจังซี่เนาะ
อาตมาสิปั่นบ่าย 3 ให้เบิ่ง หรือสิค่ำกันจังบ่ค่ำ
เอามันสิทันบ่ คันบ่าย
บ่ เอาจัก 3-4 โมงเฮาขึ้นพุ้นก็ได้
จังเลข 2 โมงมามื้อนี้
โอ้
เพราะว่าเลขปั่นมันต้อง 4 โมงถึง 5 โมงจ้ะ
เออ ช่วงบ่าย
บ่แม่นจ้า 4 โมง 5 โมงแลงเฮานี่
5 โมงแลง
เพราะว่าเป็นช่วงนั้นมันสิ่งภพการเงินการทองนี่จ้ะ แต่เป็นสิ่งภพนี่จ้ะ อาตมาก็อยากให้มันตามที่อาตมาเรียนมา
มาวันที่ 15 ว่าสิโลด
บ่ได้